สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเอ่อเล่าข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ iPhone 12 mini นะครับ หลังจากที่ได้ใช้ไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ตัว iPhone 12 mini เนี่ยเล็กขนาดมือมากนะครับ ซึ่งจริงๆขนาดก็จะประมาณ iPhone เอส อี สอง นะครับ แต่เราจะได้หน้าจอที่มากกว่า แล้วก็มี สอง กล้อง การใช้งานเนี่ยต่อวันแบตเตอรี่เมื่อเทียบกับ iPhone เอส อี สอง นะครับ ก็จะได้ก็ยาวนานกว่านะครับ เรื่องคุณภาพการถ่ายภาพกล้องอะไรเงี้ยก็จะได้มาเหมือนกับ iPhone สิบสอง ทุกอย่างนะครับ แต่ตอนนี้มันมีปัญหานะครับ ถ้าคุณจะอยู่ในโหมดพักหน้าจอแล้วจะกดใช้ไฟฉาย มันจะกดไม่ติดนะครับ และจะเข้ากล้อง ก็ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ทีนี้เราจะปัดหน้าจอเนี่ย เพื่อที่เข้าไปใช้งาน ตอนนี้ผมใช้มือซ้ายอยู่เนี่ย ก็เข้าไม่ได้ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นมือขวานะครับ ก็เข้าไม่ได้นะครับ ลองปิดแล้วเปิดใหม่ ปัดเพื่อเลื่อนขึ้น เหมือนกับหน้าจอเนี่ยไม่ได้รับรู้เลยว่าเรามีการใช้นิ้วปัดขึ้นอยู่นะครับ หรือจะกดอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อกี้ผมลองพยายามอยู่สักพักนะครับ เพื่อต้องการให้เข้ามาที่การเข้าโค้ดนะครับ คราวนี้ลองดูนะครับ ปรากฏว่าพอกดไปเนี่ย หน้าจอรับรู้ว่าเรากดตัวเลข รู้รู้บ้างไม่รับรู้บ้าง แต่กดติด แล้วก็ยังเด้งกลับนะครับ ทำให้เข้าโค้ดก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งในช่วงของโควิดเนี่ย เราต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา สร้างความลำบากให้กับการใช้มาก เอ่อ พยายามสืบหาข้อมูลนะครับ ก็พบว่ามีผู้ใช้จำนวนหนึ่งนะครับ ได้คอมเพลนเรื่องนี้เข้าไปแล้วนะครับ แล้วหวังว่า Apple เนี่ยคงจะออกอัปเดตมาแก้ไขในจุดนี้ไวๆนะครับ แล้วถ้ายังไงเนี่ย ถ้าเรามีอัปเดตเรื่องการแก้ไขในจุดนี้แล้วเนี่ยก็จะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ชมคลิปจนจบ แล้วก็ถ้ามีการอัปเดตก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ